สวัสดีครับ บริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Digital Tension Meter นะครับ หรือว่าเครื่องวัดความตึงสาย โดยตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Tensitron นะครับ โมเดล ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งพัน โดยตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Tensitron นะครับ โมเดล TX ห้าพัน หนึ่ง นะครับ เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับตัวนี้ ให้ความใช้วัดความตึงของสายจำพวกสายไฟ เส้นลวด ไฟเบอร์ออปติก เส้นด้าย โดยโมเดลนี้นะครับสามารถวัดความตึงได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง ห้าพัน กรัมนะครับ ความแม่นยำอยู่ที่บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Full Scale นะครับ ใน หนึ่ง ชุดนะครับ ประกอบไปด้วยใบ Certificate และ Manual นะครับ ตัวเครื่อง Tension Meter นะครับ แล้วก็สายชาร์จพร้อมหัวสำหรับปลั๊กมาตรฐานต่างๆนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ในหน้าจอนะครับจะประกอบไปด้วยส่วนแสดงค่านะครับ หน่วยที่วัด ตรงนี้เป็น graphic bar นะครับ ใช้ในการแสดงผลแบบกราฟิกนะครับ ตรงนี้เป็น Material ที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้เป็นค่า min ค่า max นะครับ โดยปุ่มนะครับจะมีทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือ off หรือว่า back นะครับ on หรือว่า enter หรือว่า set zero นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มขึ้นลงเพื่อเข้าเมนูนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม store สามารถกดเข้าเมนูด้วยการกดลูกศรขึ้นลงได้นะครับ อันแรก select material นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสายไฟเป็นเส้นลวดหรือเส้นด้ายนะครับ หรือว่าจะ custom ก็ได้นะครับ โดยสายไฟสามารถวัดได้ที่ เอ ดับเบิลยู จี สี่สิบถึงยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหน่วยนิ้วนะครับ จะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมิลลิเมตรนะครับ จะวัดได้ตั้งแต่เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ filament นะครับ เป็นพวกเส้นลวดหรือว่าเส้นด้ายต่างๆนะครับ จะวัดได้ตั้งแต่เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางหน่วยมิลลิเมตรนะครับ จะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ Custom ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกใส่ Material ของเราเองได้นะครับ ส่วนวิธีการใส่นั้นจะอยู่ในคู่มือนะครับ ต่อไปเป็น Tension Unit ครับ Tension Unit ตัวนี้สามารถเลือกได้ สาม หน่วยนะครับ เป็นกรัม นิวตัน แล้วก็ปอนด์นะครับ ต่อไปเป็น Data Logging นะครับ คือส่วนเก็บข้อมูลนะครับ โดยตัวนี้สามารถวัดได้ทั้งหมด สอง โหมดนะครับ มีทั้งโหมด Continuous แล้วก็โหมด Single Point นะครับ โหมด Continuous ก็คือเมื่อเรากด Store ข้อมูลตอนวัดนะครับ เครื่องจะทำการวัดค่า ไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องนะครับ ตามที่เราตั้งไว้ แล้วก็โหมด Single Point นี้นะครับ ก็คือเมื่อเรากด Store ค่านะครับ มันจะเก็บค่าปัจจุบันค่าเดียวนะครับ Logging Rate กับ Duration นะครับ เป็นการตั้งค่าของการเก็บแบบ Continuous นะครับ Logging Rate ก็คือเก็บค่ากี่เฮิรตซ์นะครับ Duration ก็คือเก็บทั้งหมดกี่วินาทีนะครับ View Data Stat ตัวนี้เป็นการดูค่า stat ทั้งหมดที่เราวัดได้นะครับ ตรงนี้เป็นจำนวนที่เราวัด Average นะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่า max ค่า min นะครับ View Data Log นะครับ ก็คือดูค่าเป็นรายตัวนะครับ Clear Single Point Log นะครับ ก็คือเคลียร์ค่าใน หนึ่ง จุดนะครับ เมนู Setup ครับ ตรงนี้สามารถตั้งค่า แอล ซี ดี Refresh Rate ได้ครับ Data Averaging นะครับ ก็คือการตั้งค่าให้เครื่องนี้แสดงค่าที่เฉลี่ยออกมาแล้วทุกๆกี่วินะครับ บนหน้าจอในการวัดหน้าแรกนะครับ นี้ตั้งแต่ หนึ่ง วิ สอง วิ ห้า วิ สิบ วินะครับ ต่อไปเป็นการตั้งชื่อ Custom Name ต่อไปเป็นการตั้งชื่อ Custom Name นะครับ ตรงนี้เรื่องการเพิ่มหรือว่าการใส่ค่า Custom Calibration นะครับ สามารถดูได้เพิ่มเติมภายในคู่มือครับ Resolution นะครับ ตรงนี้สามารถตั้งค่าความละเอียดได้นะครับ มีตั้งแต่ ห้า กรัมถึง สิบ กรัมครับ อื่นก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปของตัวเครื่องนะครับ เราสามารถตั้งค่า Set Point Menu ได้นะครับ ก็คือการตั้งค่าค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดได้นะครับ เมื่อเกินค่าสูงสุดหรือต่ำกว่าค่าต่ำสุดนี้ เครื่องก็จะฟ้องเรานะครับ ส่วนเรื่องการ Calibration นะครับ ตรงนี้แนะนำว่า ส่วนเรื่องการ calibration นะครับ เครื่องนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง calibration บ่อยๆนะครับ หากต้องการจะ calibration เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเครื่อง Tensitron Digital Tension Meter ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ